บัดนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งเทีอระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายซึ่งเอินที่จะเป็นที่พึ่งเทีอระลึกยิ่งกว่านี้ ไม่มีแล้วชีวิตในสังสารวัตมีเพียงบุญและบาปเท่านั้นที่คอยจริงช่วงและช่วงชิงเงินอยู่ตลอดเวลาบุญและบาปจึงเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราและก็อยู่ในตัวเราเพราะเป็นสิ่งที่เกิดจากการกระทาทางกายวาจาใจของเราคนส่วนใหญ่ มักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ไกลตัวมากกว่าโดยมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวทั้งๆท,ท,ที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดในชีวิตเพราะบุญจะทำให้ชีวิตของเรานะ่ะรุ่งโรจน์โชตนาการส่วนบาปจะทำให้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ไม่ว่าจะเป็นมน,นุษย์หรือเทวดาหากหมดบุญก็หมดสิทธ์ แม้ชีวิตตัวเองก็รักษาไว้ไม่ได้แต่เป็นเทวดาก็ต้องจุติเป็นมนุษย์ก็ต้องละจากโลกไปหมดสิทธิในการที่จะอยู่ครอบครองทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติหรือแม้กระทั่งชีวิตของตนดังนั้นบุญยังเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสั่งสมอาไว้เสมอ ทั้งให้ทานรักษาศีลและก็จะเจริญสมาธิภาวนาต้องทำกันให้เต็มที่จะได้ประมาทในการสั่งสมบุญกันนะจ๊ะต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้หนงกัดสมาโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆ คลอดลูกพอสบายๆคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่าก,กดลูกในตาให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะจากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี การคลื้นให้เลือดลมในตัวของเราเนะ่ะเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเรานะ่ะให้ปลอดโปรง่งแช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส นึกน้อมใจของเรานะ่ไม่หยุดนิ่งอย่างสบายบายแจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรานะ่ไม่หยุดหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจฐานที่เจ็ดนี้ อยู่ตรงไหนสมมุติว่าเรานึกหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือทะลุไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสอง ัดการเมงกากบาดจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นจุดก,กำเนิดที่บังเกิดขึ้นของพระรัตนาตรายัยให้กำหนด บริกรรมนิมิรขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้วกลมใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจรัยแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรากำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นเย็นวิตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจมีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้เนะี่ยร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมารังสัมมารัง สัมมาอรงโดยให้เสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจุดกึงกลางของดวงแก้วภาวนาอย่างนี้นะ่ะไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจนะ่ะหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้วคำภาวนาก็จะค่อยๆ เลือนหายไปเองเราก็ไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะให้รักษาใจน่ยหยุดนิ่งอย่างเดียวสำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระก็ให้นึกถึงพระวุทธรูปที่เราเคารพบ,บูชาองค์ใดองค์หนึ่งหรือนึกเป็นพระ แก้วใสๆก็ได้โดยนึกอาราธนาให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรานั่งทำสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราให้นึกถึงองค์พระไปเรื่อยๆอย่างสบายๆนึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้วหรือองค์พระอยากจะวางใจนะ่ะให้หยุดให้นิ่งเฉยๆก็ได้ให้ทำใจนะ่ะหยุดนิ่งนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้นะจ๊ะ ก็สัมาสมุพรเจ้าตรัสไว้ในสริโจราชาดกว่าคนไม่มีบุญจะมีศิลปะก็ตามไม่มีศิลปะก็ตามมีความขวนขวายรวบรวมทรัพย์ไว้เป็นจำนวนมากแต่คนมีบุญเท่านั้นย่อมได้บริโภคใช้สอยทรัพย์เหล่านั้นพอกระรั์สมบัติเป็นน้ำมาก ย่อมเลื่องเลยผู้ไม่มีบุญเสียและเกิดขึ้นแก่บ,บุคคลผู้ที่ได้ทำบุญไว้ในที่ทุกสถานอันหนึ่งโอกรัพย์สมบัติเป็นอันมากย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญในที่แม้ไม่ใช่สถานที่เกิดแห่งทรัพย์ทั้งหลายบุญเป็นบอ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่พุทธุชนจนถึงพระอริยเจ้าเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เราได้รูปสมบัติที่งดงามแข็งแรงมีอายุขายยืนยาวเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของมหาชนทั้งหลายมีทรัพสมบัติมากทั้งแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิจยินดาพวกพ้องบริวารร่างพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ในการสร้างบารมีมีคุณสมบัติที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์ในสมบัต,บติทั้งที่เป็นของมนุษย์และที่เป็นของทิพย์ลาบยศสรรเสริญสุขมักผลนิพพานสมบูรณ์หมดทุกประการดังนั้นบุญยังเป็นแหล่งกำเนิด ที่สาม,มารถธรรมาดาในสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาดวงบุญนั้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายภายในของกายทุกๆก,กายเป็นดวงบุญที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ภายในเป็นผังสําเร็จที่ติดเราไปทุกพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่อายตนนนิพพานคนไม่มีบุญก็เหมือนผลไม้พันไม่ดี ถึงแม้จะใส่ปุ๋ยปวนดินรดน้ำบำรุงรักษาอย่างดีแต่ยังมากก็ทำให้ผลดกขึ้นมาบ้างจะทำให้มีรสโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้นเป็นไปได้ยากดังนั้นคนมีบุญน้อยเวลาจะทำอะไรก็ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนักและเสียเวลามากทั้งยังติติดกัขัด มีปัญหาภรษคเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแม้จะรวบรวมทรัพย์ไว้เป็นจำนวนมากก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์นั้นแต่คนมีบุญมากเวลาจะทำกิจการงานใดก็จะสำเร็จลุล่วงได้โดยง่ายไม่ว่าผู้มีบุญจะไปอยู่ที่ไหนทรัพย์สมบัติก็จะมาเกิดขึ้นวรองรับ ให้ผู้มีบุญได้ใช้สร้างบารมีเหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะจ๊ะเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสมัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องของธิดาท่านหนึ่งที่เกิดจในตระกูลมั่งคัง่งในสมัยนั้นหลังจากที่สมเด็จพระผู้มีพระเจ้า ได้เสด็จดับขันธวินิพานแล้วชาวเมืองกำลังช่วยกันสร้างพระเจดีทองที่มีความสูงประมาณหนึ่งโยชศก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจา้าเสสวสดีกุมมาริกาด้เบีนงสถานที่ก่อสร้างพระเจดีพร้องกับมารดา ไปเห็นชาวเมืองต่างก็ขยันเงันแข็งในการก่อสร้างพระเจดีย์จึงถามแม่ว่าพวกชาวเมืองเนี่ยเขากำลังสร้างอะไรกันอยู่อมแม่ของกุมาริกานั้นบอกแกนางว่าเขากำลังทำอิฐทองคำเพื่อสร้างพระเจดีย์กันอยู่จะลูกกุมาริกาพอได้ฟังข่าวบุญอันเป็นมงคลเช่นนั้น เกิดปีติเลื่อมใสขึ้นมาทันทีอยากจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ครั้งนั้นด้วยจึงตัดสินใจถอดเครื่องประดับที่ติดตัวมาแล้วก็บอกกับแม่ว่าแม่จา๋าหนูขอสละสร้อยคอเส้นนี้เพื่อร่วมสถาปนาการสร้างพระเจดีย์ทองในครั้งนี้ด้วย ขอคุณแม่ช่างเอาเครื่องประดับนี้ก็ะทำเป็นอิฐทองคำเพื่อสร้างพระเจดีย์ด้วยค่ะแม่ของกุมอริกาฟังแล้วก็ปิติขนลุกชูชันพร้อมกับอนุมัตันากับลูกว่าดีแล้วลูกลูกให้ไปเถิดแล้วบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็จะได้ติดตัวลูกไปทุกพบทุกชาติ แล้นางก็เอาเครื่องประดับของลูกสาวส่งให้แก่ช่างทองเมื่อช่างทองรับเครื่องประดับไปแล้วกาอนุมโมทนาในการทำบุญของหนูน้อยซึ่งเป็นเรื่องที่นาอาศัศจรรย์ทีเดียวที่เด็กหญิงตัวน้น้อยจะกลับมีหัวใจกล้าหาญและยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้นะจ๊ะต่อมานางก็ได้ตามตรึก ระลึกนึกถึงบุญใหญ่ในครั้งนั้นเรื่อยมาแล้วก็ได้สั่งสมบุญอยู่เป็นประจำจนตลอดชีวิตจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย่าพการสร้างบุญใหญ่ในการสร้างพระเจดีย์ก็มาปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มใสเมื่อลจากอัตภาพนั้นแล้วก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก มีบริวารและวิมานอันใหญ่โตโอรานมีรัศมีกายสว่างสวัยระดุดทองคำนางได้ท่องเที่ยวสวยสุขอยู่ในเทวโลกเป็นเวลายาวนานและท่องเที่ยวอยู่เฉพาะในสุกติพบอย่างเดียวจนมาถึงยุคสม,มัยของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเรานางก็ได้มาเกิดในบ้านตำบลหนึ่ง ชื่อนาลัก,กะหรือบางแห่งเรียกว่าบ้านนาลันทาในแคว้นมคตอุยตาได้ตั้งชื่อกุมาริกานั้นว่าเสสวดีแปลว่าผู้มีบุญวิเศษนางได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากบุคคลรอบข้างจนกระทั่งเติบโตเป็นสาวมีอยู่วันหนึ่งมารดาได้ใช้ ้นางไปซื้อน้ำมันที่ตลาดและในวันนั้นมีพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นบุตรเศรษฐีได้ขุดทรัพย์สมบัติของบิดาที่ได้ฝังเอาไว้เป็นจำนวนมากเพ่จะได้เอาเงินทองแก้มณีและแก้มุกดาเป็นต้นเหล่านั้นมาใช้แต่ด้วยอำนาจบาปกรรมของบุตรเศรษฐีมาบดบัง ทำให้ทรัพย์สมบัติที่กดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นฐานเป็นกระเบื้องก้อนหินและก้อนกรวดจนหมดสิ้นถึงแม้เหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้พ่อค้าก็ไม่ยอมละทิ้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นกลับขนไปกองไว้ที่ตลาดด้วยความหวังว่าถ้าหากมีผู้มีบุญมาพบเข้า ก็คงจะเห็นเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาอย่างแน่นอนและแล้วความหวังของพ่อค้าหนุ่มน,นั้นก็สำเร็จที่ผลเมื่อนางเสสวดีเดินไปทิตราดเดินก็ไปหาพ่อค้าแล้วก็ถามขึ้นว่าทำไมท่านจึงเอาแก้ออกวมณีเงินทองมากมายมากองไว้เช่นี้แล้ว เงินทองและแก้วมันี้เหล่านี้เนี่ยควรจะเก็บไว้ให้ดีในที่มิชิดไม่ใช่หรือพอค้าก็ได้เห็นนางไปจับต้องสมบัติเหล่านั้นดูในที่สุดทานก็กลายเป็นแก้วแหวนเงินทองเหมือนเดิมนมเศรษฐีรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของนางจึงได้ผู้ใหญ่ ไปสู่ขอนางมาเป็นภรรยาเมื่อพ่อค้าหยุดครองคู่ขับนางก็ได้เห็นความประพฤติของนางล้วนแล้วแต่เป็นไปในทางที่ดีจึงเปิดประตูเรือนคลงังแล้วถามนางว่านังหญิงจะมองเห็นอะไรในคลังนี้บ้างนางตอบว่าฉันมองเห็นเงินทองคำ และแก้ววันนี้จำนวนมากกองอยู่พ่อค้าหนุ่มจึงเล่าให้นางฟังว่าทรัพย์สมบัติเหล่านี้นะ่ยได้หายไปหมดเพราะบาปกรรมของพี่แต่วันนี้ทรัพย์สมบัติได้กลับมีขึ้นมาอีกด้ยบุญบาร,รมีของน้องเพราะฉะนั้นนับแต่นี้ไปน้องคนเดียวจงจัดแจรดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดในบ้านนี้ ส่วนพี่น่ยจะใช้สายเฉพาะส่วนที่น้องให้เท่านั้นส่วนว่ารเรื่องราวของนางเสสวดีสาวิกาจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นเราคงต้องมาติดตามกันต่อในวันถัดไปนะจ๊ะจากรเรื่องนี้รเราก็จะเห็นว่าบุญเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทั้งบุญหยาบและบุญละเอียดหากหมดบุญแม้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็มีอันตั้งแปรสภาพหรือเปลี่ยนมือไปจะไปอยู่กับเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นผู้มีบุญไม่ว่าจะไปเกิดอยู่นาที่ใดก็ตามบุญนั้นก็จะตามไปให้ผลในสถานที่นั้นและในการทุกเมื่อ ดังนั้นเราต้องสั่งสมบุญกันให้เยอะๆนะลูกนะและบุญที่สำคัญที่สุดคือการทำใจหยุดใจนิ่งเพื่อให้ก่อถึงพรระตัตนารตราภายในตัวเพราะฉะนั้นก็ให้มันประพฤติปฏิบัติทำกันอย่ากเกียจคร้านในการทำความเพียรเพราะสิ่งนี้นจะเป็นที่พึ่งอย่างสำคัญให้กับเรา ในการสร้างบารมีเไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอนอนยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้นให้มีสุขภาพพรรนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขายืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัย ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเธอิญธรรมกายเจดี